สวัสดีครับ พบกับช่อง Jinda Channel นะครับสำหรับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆ มาดู ถุงนี้นะครับ <coughs> ซึ่งข้างใน นะครับข้างในจะเป็น เปลือก มะขามนะครับเปลือกมะขามที่ผมกินเสร็จแล้วผมก็ ทิ้งเอาไว้นะครับกินแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ได้จำนวนมากพอสมควรนะครับเสร็จแล้ว ผมกินกล้วยนะครับก็เอาเปลือกกล้วย ใส่เข้าไป ประมาณ3ลูกนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์ มาดูว่าข้างในเขาจะเป็นแบบไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ โอ้โห เขาเดินเชื้อได้ดีมากพี่น้องครับ เดินเชื้อได้ดีมาก นี่ครับมาดูใกล้ๆนะครับชัดๆพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้คือ ที่เป็นเม็ดๆนี่คือ เปลือกมะขามนะครับอันนี้คือ เปลือก กล้วยนะครับกล้วยหอมขอโทษครับกล้วยน้ำว้าที่ผมกินแล้วก็ เอาเปลือก นะครับของเขามาทิ้งไว้ในนี้ นะครับ ประมาณ1สัปดาห์ผ่านไป นะครับ เขาก็เป็นแบบนี้นะครับมันสุดยอดมากครับพี่น้องครับตอนนี้เขากลายเป็น จุลินทรีย์อย่างดีนะครับ กลิ่นเขาหอมมากนะครับหอมนะครับมันไม่เหมือนขยะนะครับถ้าขยะทั่วไปเราทิ้งแบบนี้ มันจะเกิดการหมักหมมนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ มันจะมีนี้ มันจะมีราขาวๆนะฮะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ นี่ครับเขาจะมีราขาวๆพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ฮะ ราขาวๆนะครับผมมองใกล้ก็มันก็ไม่ชัด นะครับไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมมันเป็นแบบไหน นะฮะ นี่ครับก็เลยพาพี่น้องมาดูว่า ดีกว่าถ้าเกิดว่า เอาไปทิ้งขยะนะครับ ป่านนี้เขาเน่าเหม็นแล้วนะครับพี่น้องครับ ถ้าเอาไปทิ้งขยะป่านนี้เขาเน่าเหม็นแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมเอาใส่ถุงนะครับ เอาเปลือกมะขามใส่ลงไป เอาเปลือกกล้วยน้ำว้าใส่ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันนะครับ ก็มีราขาวๆอย่างที่เห็นนี้ และเขามีกลิ่นหอมด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาเกิดจุลินทรีย์นะครับ เขาเกิดจุลินทรีย์และอีกหน่อยพอเขาย่อยสลายเขาก็จะกลายเป็นดินนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ผมถึงบอกว่า ของที่เหลือกินทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษผัก เศษหญ้า เศษใบไม้นะครับ เศษอาหารที่เรากินแล้วไม่หมดนะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำปุ๋ยนะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับ ถ้าเอาไปทิ้งแล้ว มันจะเกิดการเน่านะครับ เป็นการเพาะเชื้อโรคที่ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเราเอามาทำแบบนี้เกิดราขาวๆ ผมเชื่อว่านี่คือจุลินทรีย์ที่ดีเป็นราที่ดีนะครับพี่น้องครับเอาละครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พอดีมันมืดนะครับ ผมถ่ายในช่วงกลางคืนนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าทิ้งไปเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวชุดนี้ทำพอเขาย่อยสลายเสร็จแล้ว ผมจะเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ